การตรวจภูมิต้านทานก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการทำเยอะแยะ เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่เป็นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นน้อย ภูมิต้านทานจะต่ำ คนที่เป็นมากถึงปอดบวม ภูมิต้านทานจะสูงแล้วอยู่นาน นะฮะ ผมไม่ได้เอารูปให้ดูว่าเราติดตามภูมิต้านทานนี่นะครับ ถึง เก้า เดือนและกำลังจะติดตามที่ปีหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ คน จากคนที่หายโควิด เมื่อหายแล้ว สาม เดือนเนี่ยภูมิต้านทานยังอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอมาที่ หก เดือนเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ เก้า เดือนเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอปีหนึ่งจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่า ฮะ ปีหนึ่งก็น่าจะเหลือสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นหลายคนจึงบอกว่าเมื่อหายแล้วเป็นแล้วจะฉีดวัคซีนไหม ผมตอบว่าฉีด แต่ควรจะฉีดหลัง หก เดือน หลังหายแล้ว หก เดือน แล้วฉีดแค่เข็มเดียวพอ ไม่ต้องฉีดสองเข็ม หาฉีดไปแค่บูสต์เข็มเดียวพอ นะครับนะฮะ